วันนี้ก็เข้ากับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map Area 51กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเอาปืนชิด้านกับปืน ไม่ใช่ปืนนี่หว่ามันคือดาบไฟ ตอนแรกหรือเอาปืนไหมก็ช่างมันเถอะนะดาบไฟ เดี๋ยวผมค่อยบอกดาบไฟเนี่ยวิธีเอาง่ายๆครับ เราก็จะไปทางโน้นแต่ผมใครบอกแล้วกันแล้วให้ผมไปถึงนะ โอ้ยทางนี่ยากไกลเนี่ยต้องใช้เวลานานหน่อยนะ <laughs> โอ้ยามดีเวลาอันนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์จะเกิดน่าจะพอดีอ่ะ โอ้คนมีปืนลาวาด้วยแฮะเดี๋ยวปืนลาวาผมค่อยสอนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นทางเอาไปเอาปืนฉีดน้ำนะเดี๋ยวผมไปเอาปืนไม่ใช่ปืนสิไม่ชอบปืนเลยฮะ ดาบไฟ ดาบไฟดาบไฟดาบไฟ โอ้ชั้นสองดาบไฟอยู่ชั้นสองนะอยู่ตรง ที่เป็น RPG ระเบิดแล้วนั่นนะคนผมเคยสอนไปนะครับทุกคนทุกคนก็ไปดูได้นะคนโอ้ย เอ้ยนายวันนี้ได้ไงเนี่ยฉันจะมาเอาดาบไฟนะจ๊ะดาบหน้าเลย เฮ้ยอย่าเข้ามา เกือบแล้ว วิธีการเล่นง่ายๆเลยครับให้เราอ่ะอย่าโดนอาจจะมีชนเด็ดขาดเลยคือกระทิงนี่นะครับ ทุกคนก็รู้ว่ากระทิงมันชอบชนเรา เราถ้าเราอยู่นี่เราถ้าไม่เป็นไรนะ คืออย่าโดนมันเฉยๆอ่ะแล้วกดปุ่มนี้ให้ครบนะครับทุกคนมันก็จะมีหลายด่านประมาณ3ด่านนี่ทุกคน ถ้ายิ่งผ่านไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งเยอะขึ้นนะ ไอ้เจ้ากระทิงเนี่ยตีเร็วโคตรเลย เอ้ยไอ้ฉันบุญนู่นไอ้ฉันนู่นหน่อยสิ เอา ฮัลโหล แหม แบบใช้โอกาสใช่ไหมแล้วก็ระวังไฟนะคนไอ้ไฟนี่วันช็อตได้เลยนะครับทุกคน ไอ้ไฟเนี่ยระวังเลย ตรงข้างหน้าเนี่ยผมมีวิธีรับมือนะครับทุกคน ให้เราไปโดดตรงกลางให้มันชนแล้วก็ ยังไม่ทันพูดเลยตายแล้ว โอ้โหต้องเริ่มใหม่ซะแล้ว ความจริงคุณไม่ต้องเอานี้ก็ได้นะครับถึงยิงไปแม่งก็ไม่เป็นอะไรทุกคนมันคือ เกาะตัวที่แข็งคือตัวที่แข็งมากมันแข็งมากเลยยิงไงก็ไม่ตายอ่ะนะ คือมันแข็งแบบ แข็งมากเลยแข็งเหมือนโล่กัปตันนะครับทุกคนยิงแบบโล่วันดีเนี่ยมาทุกคน <laughs> โอ้โหน้องดีไกลได้แล้วเนี่ยฮะอย่างไกลเลย ใช้เวลาเดินนานมากอะเดี๋ยวผมเดินจนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ยทุกคน เฮ้ยโซนิกมาได้ไงวะกระโดดนี่ ตายอีกแล้ว <laughs> ถึงแล้ว จุดนี่ความจริงผมว่านะแค่นี้มันทอง ผมว่าน่าจะเอาไปขายนะจะได้ราคาดีเลยคุณ ดูสิคือมันชนแล้วมันมันไม่พังมันเป็นทองนะ ไม่พังง่ายๆหรอกนะ แต่มันไม่อยู่เนี่ยดูก่อนฮะ เอ้ยไม่ขยับเหรอ ไม่ขยับเหรอ มันมีควันด้วย ทุกคนมันมีควันด้วย หรือว่าผมไม่ดีอะเนี่ย ผมคงง่ายเดียว มันไม่ดีเรื่องนี้ดูสิคน <laughs> จะเป็น เด็ดมาแล้วแกละ เดือ ทำไมเราไม่จมนะไม่จมอ่ะเราลอยบนลาวาได้เนี่ย ถึงแล้วโอ้โหใช้เวลานานมากเลยใช้เวลานานนานถูกจะถึงเนี่ยต้องตายอีกหลายรอบมาเลยเนี่ยฮะ แค่ตาแรกผมก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ แน่ จุกโจ๊กเนี่ยจุกกับลูกโปรครับ โอ้โห ก็ตกไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวสินี่ไงได้แล้ว มาเลย อย่านะอย่านะ ชนดิ จะไปชนทำไมนะ อย่างนั้นแหละ นี่พลังมา เกือบเลี้ยว มันก็ตายอ่ะ ชนดิ เฮ้ย hello hello my friend hello ตอนนี้ผมมาอีกเขากับที่ผมดีมาขึ้นตอนนี้มีคนเล่นแทนผมแล้วครับทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครครับน่าจะเป็นเพื่อนคนอื่นนี่แหละครับ เขามากันหลายคนเลย เขาน่าจะเล่นเก่งเนี่ย โอ้โหแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว เดี๋ยวนี้มาทัน ไปไปไป กระโดด อุ้ยตายอาฮะ อุ้ยเพื่อนเข้าได้แล้วอ่ะ รอด้วยตาย ครับยี่ทุกคนก็มาเล่นกันหลายคนได้นะครับถ้าหลายคนจะช่วยกันได้เยอะนะแบบมีคนรอมีคนกดปุ่มอ่ะ มันจะเล่นง่ายขึ้นอ่ะแต่ผมเล่นคนเดียวทุกคน <laughs> เฮ้ย ฟาร์มเฟอร์โม่คุณ ดูดิเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณโอ้ดาบโคตรเท่เลยแต่ไม่ได้อ่ะ โอ้เอาให้ได้แล้วความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เฮ้ยกระโดดข้ามผีไปหมดเลยฉันจะไปเอา ดาบไฟ ดาบหรือมีดนะเนี่ยนะมันดาบหรือมีดนะถ้าดาบเมื่ออันต้องยาวใช่ไหม แต่ดาบก็ดาบสั้นได้นะ ดาบหรือมีด เล็กก็มีดก็ได้นะมันก็เหมือนไข่นี่ซะเลยแหละ มีดอีโต้เลย โอ้จะ ต้องเล่นใหม่มันเลย เอ้ยจะนี่แน่ๆมาที จะหลอกร้านเหรอ เมื่อกี้จะหลอกไง เมื่อกี้ก็ไม่โดดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เน็ตปิงแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ย มองนี่สิ หันมาทางนี้หน่อย นั่นแหละ บายแล้วฉันไปหานายแล้วแหละ ฉันไปหานายเป็นรอบที่3 ล้านแล้วมั้ง เฮ้ยหันมาหน่อยสิ โอ้โว้โว้ฮัลโหลฮัลโหล นั่นแหละตรงนั้นเลย ปึ๊บ นี่เดอะแม็กกี้ครับ ไม่สนใจใช่ไหมเลยสิ นั่นแหละ เออเอา เฮ้ย เพื่อน นายน่าไม่กดอันนั้นเหรอ จะปล่อยฉันไปกดเองใช่ไหมเนี่ยฮะ ไม่ ฉันมาเจอนายอีกแล้วนะ กระโดด บายบายจะมาเจอนายอีกแล้วนะ เฮ้ย นั่นแหละไปไปเลย จะเดินสะดวกสะดวก ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะเหมือนตายแล้วเดินมาใหม่อ่ะ มาสิ ตอนเนี้ยฉันเก่งกว่าเดิมนะ มีเกือบตกเก่งกว่าเดิมเหรอเกือบตกแล้วสิเรา โอ้ยทีเนี้ยของยากแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนนายรอให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันว่าจะตายแน่นอนอ่ะ โอ้ยโอ้โหเดินตามหลังเพื่อนโดยที่มันเล็งเพื่อนอยู่ ไม่จะต้องเล่นอีกหนึ่งรอบเหรอ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมผ่านเลยเลยทุกคนเพื่อเสียไม่เสียเวลานานโอ้ยยาวเลยทุกคน ทุกคนนะตอนนี้ผมผ่านแล้วครับทุกคนผมผ่านแล้วโคตรยากเลยครับผมตายหลายรอบมากเลยเดี๋ยวเนี่ยผมได้แล้วเอ้ยมันไม่ได้อะเฮ้ย เมื่อกี้ผมกดได้แล้วนี่หว่าแต่ไม่ได้อะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เออตาย ทุกคนครับผมได้แล้วครับทุกคน ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะหายเอาแล้วคุณไม่เหมือนตอนแรกผมกี้มันหายไปเลย ผมรู้สึกกดไม่ทันนะหรือเปล่าหรือมันหายไปเลยทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนอ่ะยืมก็หายไปเลย ผมไม่ได้เจ้าผมกดแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมเล่นจนได้เพชรประมาณ22แล้วอ่ะทุกคนดูสิ ผมตายไปหลายรอบมากเลย แต่ตอนนี้เราก็เหลือแค่ ปืนฉีดน้ำอะไรนะทุกคน ปืนฉีดน้ำก็ค้างจะง่ายหน่อยนะ ทำไมนะทำไมผมไม่เอาปืนฉีดน้ำเลยวะเนี่ย นะสิปืนฉีดน้ำง่ายกว่านะ ไม่เป็นไรผมเอาของยากไปแล้ว เอาไปของง่ายแล้วแหละ ก็อยู่ข้างหน้าที่ผมบอกเลยครับข้างหน้าเนี่ย ก็ไกลอยู่นะ ไกลอยู่เลย ว่าขางยากนะ แบบยากอะนะ กระโดดกระโดดกระโดดโอ้ ผมว่ามันจะมีเจ้าถิ่นนะครับทุกคนเนี่ยเจ้าถิ่น มันตัวติดตรงเนี้ยคือมันบ้าครับทุกคน บางทุกคนไม่ต้องกลัวไอ้ตัวเนี้ยตีโคตรแรงเลยแต่ตอนนี้มันบั๊กอะ นี่ก็เดินตามสบายตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเลย ก็หลอกมันไปแล้วแหละ ถือเข็ม ถือ ไม่ใช่อะไรนะลืมแล้ว อะไรนะ กองกียาไม่ใช่ กองยาของยา ลืมได้ไงวะเนี่ย กองยาเนี่ยคือเดินคือฝ่าฝูงผีไปเรื่อยทุกคนข้างล่างเนี่ยผีโคตรเยอะ ฝ่าไป อย่าไปเบิดตัวสองตัวเนี่ยคน ตัวนะ โอ้ย มีข้างล่างเนี่ยมีตัวโหดโหดเพทุกคน โคตรโหดเลย เนี่ยของแท้ทุกคน ต้องวิ่งฝ่าพงผีไปเนี่ยสาเหตุที่ผมเอานี่มายาให้ทุกคน ต้องวิ่งฝ่าพงฝีมาเยอะแยะฝีเหรอฮะ ผีกระดูก เร็วเร็วสิ มาแล้วไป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 วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง เฮ้ยจะตาย เอ้ย เร็วเร็ว อะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยมืดด้วยซ้ำ จุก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  อ่ะ โดนตีตูทุกคน เย้ทุกคนผมได้แล้ว โอ้ สุดท้ายไอ้ก็ได้แล้วง่ายทุกคนเนี่ยคือสาเหตุที่ผมเอา กล่องยาไปนะคุณผมชอบลืมกล่องยาเนี่ยฮะ นี่แหละครับสาเหตุเนี่ย ก็ดูมันจะตีเราทุกคนแล้วเราก็คือแบบมันตีไม่แรงนะคือเหมือนมันจะกลัวเราแต่ถ้าอยู่เยอะๆมันตีโคตรแรงเลยทุกคน คือเราต้องเอายาแบบว่าหิวไปด้วยแล้วก็หมุนไปด้วยทุกคน เนี่ย วิธีการมัน ตอนนี้ออกก็มีแค่นี้เรามาทดสอบ ปืนด้วยกันมีตัวอะไรผมยิงมั่งเนี่ย เดี๋ยวว่าไปฝั่งนี้กันฝั่งไอ้ตรงเนี้ยที่ ไอ้ตรงเนี้ยมีแต่หุ่นยนต์นะครับสามารถมันจะมีปืนฟรีด้วยครับคุณเดี๋ยวผมว่าใครรับ ใครรับ EP หน้ากันทุกคน อันนี้ก็ง่ายอยู่นะ อย่างแรงไง โอ้ลูกศรแบบ infinity เล่นปืนที่น้ำเปล่า หุ่นยนต์มันแพ้น้ำคุณมันโดนน้ำมันก็ช็อตไปเลย เนี่ยเล่นน้ำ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 เปล่า เฮ้ย ใครยิงฉันอ่ะ บอกมา อย่าฟันหัวอย่า เข้ามาเลยชั่ว <laughs> นายก็เป็นหุ่นยนต์แต่นายโดนลมนายโดนไฟนายก็โดนมาลายไปแล้วไม่คือไฟเรือวาวะ <laughs> ดี ฉันอ่ะ ฟันโล่นายได้พังก็ได้เลย เดี๋ยวผมเปิดนี่ดีกว่าไหมคน เปิดมา มาเลย เอาปืนฉีดน้ำไปเลยซะ โอ้ แรงแรงแรงนี่นี่เจ้าอะแพ้ปืนฉีดน้ำใช่ไหมล่ะอุ้ยตีขวดแรงเลยตายตายตาย โอ้โหแพ้เลยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วกดอย่าลืมกดแชร์ผมนะครับก่อนใครที่ชอบก็บอกด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้50ไลค์ด้วยครับก็ขอไปครับบ๊ายบายนะครับ